กำลังพลจากมณฑลทหารบกที่ 11 ได้ช่วยกันลำเลียงกระสอบทรายไปปิดกั้นป้องกันน้ำท่วมบ้านเรือนประชาชนในชุมชนมิตรภาพซอย 4 ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ขณะนี้ระดับน้ำเริ่มสูงขึ้นและไหลเข้าท่วมถนนสายหลักส่งผลกระทบกับบ้านเรือนของประชาชนบางส่วน ล่าสุดพบว่าระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นอยู่ในระดับ 50-80 เซนติเมตรแล้วนะคะ มีประชาชนได้รับความเดือดร้อน ไม่สามารถสัญจรเข้าออกชุมชนได้ประมาณ 500 ครัวเรือน และมีน้ำท่วมเข้าบ้านเรือนประชาชนประมาณ 40 ครัวเรือนค่ะ มีแนวโน้มด้วยว่าระดับน้ำจะท่วมสูงขึ้น เพราะว่าเป็นชุมชนที่ติดอยู่กับลำตะคอง มีน้ำจากอำเภอสีคิ้ว อำเภอสูงเนิน อำเภอขามทะเลสอ ไหลลงมาสมทบกันในปริมาณมาก ประกอบกับตอนนี้ยังไม่มีการปล่อยน้ำออกจากเขื่อนลำตะคอง เพราะว่าพื้นที่ท้ายเขื่อนนั้นมีฝนตก และบางพื้นที่ก็มีน้ำท่วมขังอยู่ ก็เลยทำให้ระดับน้ำท่วมในชุมชนมิตรภาพซอย 4 นั้น ยังคงมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ เจ้าหน้าที่ได้นำธงสีเหลืองมาปากเตือน แล้วก็สั่งการให้เฝ้าระวังน้ำล้นตลิ่งบริเวณสะพานคลองลำตะคองในเขตชุมชนแล้ว เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะ